ฟังเทศ อัปปมัญญา ต่อไป อัปปมัญญาคือพรหมวิหารสี่ แต่ว่าอัปปมัญญานั้นกว้าง กินความกว้างกว่า เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั้นพรหมวิหารสี่ เป็นเครื่องอยู่ของผู้ใหญ่ท่านว่างั้น หรือผู้ปกครองหมู่เพื่อน ก็ต้องมีธรรมะสี่ประการนี้เป็นเครื่องอยู่ ถ้าไม่งั้นก็ ผู้อยู่ในใต้บังคับปกครองจะต้องเดือดร้อน อัปปมัญญาในที่นี้นั่นก็ อยู่ในสี่อย่างพวกนี้แหละแต่กว้างกว่าเก่า พรหมวิหารสี่นั้น เมตตาปรารถนา ให้เกิดความสุขแก่คนอื่น นั่นอันหนึ่ง ข้อที่สองกรุณา เมื่ออยากจะให้คนอื่นได้ พ้นจากทุกข์ การเดียวกันนั่นแหละ ได้รับความสุขแล้วก็อยากพ้นจากทุกข์อันเดียวกันนั่นแหละ มุทิตา เมื่อเขาพ้นจากทุกข์แล้วก็ดีใจพอใจ การเดียวกันนั่นแหละ คราวนี้อุเบกขา มันมีอีกชั้นหนึ่ง อุเบกขานั่นคือวางเฉยได้ คนที่จะวางเฉยได้ต้องมีปัญญา เห็นสัตว์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งปวงหมด ไม่ใช่วางอุเบกขาเฉยๆคือมีเมตตากรุณามุทิตาแล้วก็มีอุเบกขา เราช่วยอยากจะให้เขา รับความสุขเขาพ้นจากทุกข์แล้ว ก็มีความพอยินพอใจยินดี กับเขาพ้นจากทุกข์นั้น ส่วนอุเบกขา ที่จะให้วางเฉยได้มันยาก ผู้มีเมตตากรุณามุทิตายากนักยากหนา อย่างว่าเรา มีลูกมีหลานมีเพื่อนมิตรสหาย เมื่อเขาพ้นจากทุกข์แล้วก็พ่อยินดีกับความพ้นจากทุกข์นั้น มันไม่ใช่มันของง่ายที่จะถึงอุเบกขามันต้องยินดีพอใจอยู่นั้นล่ำไป ต้องมีปัญญาพิจารณาถึง กรรมจกตา กรรมจกตา พิจารณาถึงเรื่อง กรรมของสัตว์ ที่หาก เป็นอยู่อย่างนั้น เขาได้ ความสุขพ้นจากทุกข์แล้วก็ พอยินดีแล้วก็ มีความพอใจเลื่อมใสแล้วให้พิจารณาอีกไม่ใช่มันวาง ถ้ามีไม่มีปัญญาก็วางไม่ได้ สัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นมาต้อง มีความดีความชั่วมี บุญวาสนาบารมีและมีบาปติดตามมาทุกคน เราจะไปพะวักพะวนกับเขา เป็นห่วงใยอะไรกับเขา เมื่อเขาพ้นจากทุกข์แล้ว ก็ไม่ได้ เป็นห่วงใยอะไรก็แค่นั้นไม่ห่วงใยอะไรก็แค่นั้น พิจารณาเห็นอย่างนี้ กรรมสกตา สัตว์ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วของเขาต่างหาก เราเพียงได้ช่วยประกาละเล็กๆน้อยๆ ถ้าหากว่าบุญวาสนาบารมีของเขาไม่มี จะช่วยสักเท่าไหร่มันก็ไม่พ้นจากทุกข์ จะให้เขาดีเขาดิบเขาดีมันก็ดีไม่ได้ที่เราช่วยจะช่วยวาสนาบารมีของเขา เขาไม่ได้ความดีก็เพราะวาสนาบารมีของเขา พิจารณาอย่างนี้มันค่อยวางไปได้ เมตตาคือมิตรนั่นแหละ ผู้ที่มีเมตตาคือมีมิตร ตัวเขาตัวเราชั้นใด ตัวเราเป็นชั้นใดกัน ตัวเขาก็ให้เป็นเช่นนั้น อันนั้นเรียกว่าเมตตา เราเมตตาลูกเมตตาหลานเมตตาเพื่อนพี่น้องญาติโยม หรือว่ามิตรสหายของเราเป็นเฉพาะ มันใกล้นิดเดียว อันนี้เรียกว่าพรหมวิหาร ความสุขความทุกข์ของเขาเช่นไหน ก็ให้เหมือนกับของเรา ของเราเช่นใดก็เหมือนกับเขาเช่นนั้น จึงว่ามิตร เมตตาคือมิตร เราได้ความสุขเพียงแค่นี้ก็จะให้เขาความสุขยิ่งพอปานนี้แหละ แล้วเขาพ้นจากอย่าให้เขาพ้นจากทุกข์นั่นคือเขาทุกข์อยู่นั้นทรมานเนี่ยนะเพราะว่าไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าบุคคล แรงมดเหมือนกัน เขาพ้นจากทุกข์แล้วก็ดีใจพอใจ หมดห่วงหมดกังวล อย่างว่าให้ฟังมาแล้ว คือพิจารณาแห่งกรรมจกตา จึงจะปล่อยวางลงไปได้ กรุณา ความสงสารเอ็นดูที่เขา ให้อยากจะให้เขาพ้นจากทุกข์เขาทนทุกข์ทรมานก็อยากจะพ้นไป เมื่อเขาพ้นแล้วก็ยินดีพอใจ อิ่มเอิบในใจของเรา มันนี้เป็นพรหมวิหาร ส่วนอภิปัญญา ไม่เลือกคนเขานี่ ทั่วไปหมดมนุษย์สัตว์ เหมือนเหมือนกัน มีวิญญาณขึ้นมาเกิดมามีวิญญาณแล้วเหมือนกัน มีสุขมีทุกข์เสมอเหมือนกันหมด มีเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ไม่เลือกชั้นวรรณะบุคคลใดทั้งหมดสัตว์ทั้งปวงหมดเหมือนกันทั้งนั้น อปรัญญาท่านบอกไว้นะ ให้มันเสมอภาคกันหมด ปรารถนาจะให้เขาได้ ความสุข ตอนนี้มันต้องมี สมาธิภาวนาเป็นเครื่องอยู่ ถ้าไม่มีสมาธิภาวนาไม่ได้เด็ดขาด เราความสุขสบาย เพราะเหตุที่เรา ได้ความสุขนั้น มันเป็นสมาธิภาวนาแล้ว มันจะค่อยวางเสมอภาคหมด ถ้ามีสมาธิภาวนาก็เป็น แต่เพียงเมตตา ปรารถนาอยากจะให้ก็ได้ความสุขคือพี่น้องญาติวงของเรา ถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องก็ไม่ปรารถนาจะให้ความสุข หรือสัตว์จะได้ฌาน ก็ไม่ได้ปรารถนาจะให้ความสุข บางทีหากว่า ปรารถนาเช่นนั้นอยากให้ความสุขเช่นนั้นนะเมื่อเขาทำไม่ดี ก็เลยกลับโกรธเขา มันความที่อยากจะให้เขาได้ดิบได้ดีก็เลยหาให้สูญไป นั่นเมตตาได้เพียงแค่นั้น ส่วนปัญญานี่ไม่ใช่อย่างนั้น เขาทำดีก็ดีเขาทำชั่วก็ดี พูดว่ากล่าวตักเตือนเขาด้วยประการต่างๆ ให้เขาดิบเขาดีถ้าเขาทำไม่ดี ก็ยังมีเมตตาอยู่ อย่างเขาพูดประชดประเชยครับเราดี พูดคำหยาบคายนี่ เกิดเอ็นดูสงสารเขาครับ อยากจะให้เขา ได้ดิบได้ดีร่ำไป ไม่คิดว่า เขาด่าไม่คิดว่าเขา พูดเหยียดหยามดูถูกเรา เอาปัญญาปัญญาเลย เอ็นดูสงสารปรารถนาอยากจะให้เขา ได้ความสุขอย่างเดียว วันนี้จึงว่ามันถึงใจ มันถึงสมาธิภาวนา แล้วมันยังเคยเป็นไปได้ ไม่ใช่แกล้งให้มันเป็น เมตตาโดยมากมันแกล้งให้เป็น อยากจะให้อยากจะให้เขาได้ความสุขนี้ มันเห็นความ ทุกข์ของเขาเกิดขึ้นมาแล้วก็อยากให้ความสุข มันเฉพาะเจาะจง ส่วนปัญญาหาได้เป็นเช่นนั้นไหม มันเสมอทั่วกันหมดไม่ว่าสัตว์บุคคลอะไรทั้งหมด ปรารถนาให้ความสุขจริงๆ เมื่อเขาได้ความสุขก็ยินดีพอใจ อาการที่ยินดีพอใจกับความสุขของเขาที่เขาพ้นจาก ความทุกข์นั้น เมื่อเขาพ้นจากเมื่อเขาได้รับความสุขแล้ว ยินดีพอใจในความสุขของเขานั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วพิจารณาทวนทบกลับคืนไป ถึงสัตว์ทั่วไปหมด มีกรรมเป็นของของตน ทำดีก็ย่อมได้ดีทำชั่วก็ย่อมได้ชั่ว ที่เราปรารถนาจะให้เขา ได้ความสุขและเขาพ้นจากทุกข์นั้นไป ยินดีพอใจแล้วนั้น นอกจากพอใจจากเขา พอดีพอพอใจแล้วอิ่มใจพอใจแล้ว อยากจะให้คนอื่น สัตว์ตัวอื่นก็ยินดีพอใจแล้วถ้าหากว่าเขาไม่ พ้นจากทุกข์ แล้วก็ปล่อยวางได้ ไม่ติดพัน อัปปมัญญาไม่ติดพัน เห็นกรรมมัจฉกตากรรมตากรรมมัจฉกตา สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ปล่อยวางเจ้าของก็ลง เป็นสมาธิภาวนาตามเดิม คนเราถ้าหากไม่มีเมตตาเสียเลย ในโลกนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้ มีเมตตาน้อย ก็มีหมู่น้อยพวกน้อยพรรคพวกน้อย มีเมตตามากก็กว้างขวางเข้าไปอีก มนุษย์สัตว์ที่เขา พูดที่เรียกว่า มนุษยธรรม คือมีมนุษยธรรม อย่างพวกเขมร ตกทุกข์ได้ยาก ลำบากกรรมเพราะหนีตาย เพราะหนีสงครามมา อดอยากด้วยประการต่างๆ ชาวโลกทั้งปวงหมดช่วยเหลืออุ้มชู ทั้งที่ไม่มีไม่ใช่ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยบางคน ก็ยังมีเมตตา ปรารถนาอยากจะให้เขาได้พ้นจากทุกข์ได้ร่วมมนุษย์ด้วยกันได้ร่วม มาเป็นมนุษย์ด้วยกันแล้วก็อยากให้ความสุขเหมือนกัน แต่เฉพาะเจาะจง พวกเขมรเท่านั้น แต่พวกชาติอื่นนะก็ไม่ เมตตาอย่างนั้น นั้นจึงเรียกว่าเป็นมนุษยธรรม แต่ว่า ไอ้ ผมไม่หารเหมือนกันอันนั้นก็ดี เรียกว่าไอ้กฎสากลของโลกของเขา ว่างไว้คงคู่ว่างไว้ ให้มีอิสระเสรีทุกผู้ทุกคน ไม่ข่มเหงซึ่งกัน ไม่เบียดเบียนซึ่งกัน ทั่วไปหมด อันนั้นก็เป็น พรหมวิหารเหมือนกัน นี่ถ้าหากมันมีพรหมวิหารเสียแล้วโลกชิบหายหมด อย่างพวก เขมร หรือพวกยวนเนี่ย ไล่ ส่งหนีจากประเทศของตนไป ขับไล่ไปส่งไปด้วยประการต่างๆไม่มีเมตตาปราณีไปทุกข์ยากลำบาก ส่งไปกลางทะเลบางทีเรือไปล่มจมไปเหยื่อปลาหมด ไม่มีมนุษยธรรม ชาติอื่นๆก็ยังเอ็นดูเมตตาก็ยังปรารถนาหวังดี แต่ชาติของตนเองไม่ปรารถนาหวังดีต่อ ชาติของตนเลย ถ้าเป็นอย่าง ยวนทั้งหมดมันก็ชิบหายมาเลยสิ ไทยก็เป็นอย่างยวนมาก็ไม่เอาละ ไม่ใช่ คนชาติของเรา หรือชาติอื่นก็ไม่เอาเราเลยหมด มนุษยธรรมไม่มี อันนี้หากมีมนุษยธรรม หลายชาติช่วยเหลือกัน ช่วยสงเคราะห์สงหาพอลื่นหูลื่นตาได้บ้าง ธรรมะเหล่านี้ เป็นของมีมาแต่ไหนแต่ไร พรหมวิหารสี่ก็มีอย่างนั้น อัปปมัญญาธรรมอัปปมัญญาธรรมก็มีอย่างนั้น เขาหยิบยกขึ้นมาใช้แต่ละอย่าง แต่ละอัน ไม่ทั่วหมด คือธรรมดาของชาติญาณมนุษย์ของเรา เกิดขึ้นมาจะต้องเป็นอย่างนั้น ก็ดีเหมือนกันผู้คิดที่แรก คิดให้ มีกฎสากลในกฎกฎมนุษยธรรม กฎสากลของโลก เขาไปคิดเห็นอย่างนั้น ก็เรียกว่าเขาไปหยิบยกเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า มาใช้หน่อย ไม่ใช้หมดก็มาใช้นิดนิดหน่อย พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เอามาจากอื่นไกลเอาธรรมชาติของจริงนี่แหละ เอามาธรรมชาติของจริงมาเทศให้คนฟัง แต่คนที่มันคิดทีแรกมันก็เอาธรรมชาติของจริงนั่นแหละ ก็ไม่ใช่ของอื่นของไกล ของเป็นจริงนั้นทุกคน เรามาพิจารณาถึงเรื่องธรรมะ ที่พระองค์เทศนาไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแต่เป็นของจริงทั้งนั้น เพราะเฉพาะส่วนตัว พิจารณาเข้ามาเฉพาะส่วนตัว แล้วพระองค์จะค่อยเห็นของคนนั้น เพราะให้หาสีนี้ถ้าหาก ภาวนาเป็นไปด้วย ใจของตนเองแล้ว มันนึกเมตตาเองหรอก มนุษย์สัตว์ทั้งหลายพรหมวิหารสี่ก็ดีอปปัญญาก็ดี ถ้าไม่เกิดในที่นี้ที่นี่ไม่สงบเลยแล้วเท่านั้น ระงับความโกรธในความเมตตา ด้วยพรหมวิหารสี่ คำว่าโกรธมาแล้วอย่าไประงับเลย มันระงับไม่ลงหรอก จะหาความดีความดีมาพูดมาคุยไงอย่ามาคิดมานึกอย่างไรมัน มันมันไม่เป็นไปหรอก ถ้ามันโกรธอยู่ภายในใจของเราแล้ว อย่างนั้น ภรรยาสามีที่อยู่ด้วยกันมันโกรธแล้วเท่านั้นเนี่ย ไม่หายสักที ต่อเมื่อความโกรธหายแล้ว ความเมตตาเกิดขึ้นมานั่นแหละจึงค่อยมี จึงหัดทำภาวนาสมาธิให้จิตมันเป็น เสียก่อนมันยังค่อย มาเกิดจากภายในใจ มันยังค่อยเกิดขึ้นมาพอไม่หาทั้งสี่ ถ้าเมื่อเกิดขึ้นมาเมตตาดูสงสารแก่มนุษย์สัตว์ทั้งหลาย ทั่วไปหมดจะเป็นอปปัญญาก็ดีจะเป็นผู้บริหารก็ดี ตัวของเราก็เบากายสบายจิต เราจะพูดจะคุยสิ่งใดแก่คนอื่น หรือมนุษย์ จะพูดกับสัตว์หรือจะ ทรมานสัตว์จะอบรมสั่งสอนสัตว์ ก็เยือกเย็นเป็นไป ด้วยความสุภาพเรียบร้อย มีใจมันเป็นธรรมแล้ว แสดงออกมานิดนิดหน่อยก็เป็นธรรม ถ้าใจเรา ไม่เป็นธรรมแล้วพูดมามันให้ กระทบกระเทือนออกไปภายนอก ตั้งใจที่จะพูดให้สวยๆงามๆ แต่พูดออกมันกระทบกระเทือน ถ้าหากว่าใจเป็นธรรมและใจเป็นสงบเป็นสมาธิแล้ว พูดภายออกมาภายนอก มันก็สงบเรียบร้อย ถึงพูดคำหยาบมันก็กลายเป็นของดี เพราะฉะนั้นในเมื่อ จะพูดจะคุยกันจงตั้งจิตให้เป็น สงบเสียก่อนหายจากความโกรธเสียก่อน พูดจึงค่อยได้ถอยได้กว่า เป็นไปเพื่อความสุขสงบ อันนี้เรียกว่าพรหมวิหาร หรืออัปปมัญญาก็อยู่ในนี้ รวมพลังงาน ของใจ เหมือนกับ รวมแม่น้ำ ที่มัน ไหลตามธรรมดาแทนที่เราจะให้มันปล่อยไปตามเรื่อง มาทดซะ แล้วก็จงปล่อง น้อยให้มันไหลมันจะค่อยไหลแรง ใจของเราก็เช่นนั้นเหมือนกัน มันฟุ้งซ่านส่งไปสารพัดทุกทิศทุกทาง มันไม่รวมลงเลยสักที เราจึงมาหัดสมาธิ ให้จิตรวมในที่เดียว ให้อยู่ในอารมณ์อันเดียว คิดเฉพาะเรื่องเดียว อย่างพรหมวิหารนี่แหละ คันถ้าหากว่าคิดในเรื่องเดียวแล้วมันจะเห็นชัดในใจของตน เมตตาจะเกิดขึ้นกรุณามุทิตาจะเกิดขึ้นในที่นั้น มันเกิดพลังของมันเกิดพลังขึ้น ใจมันเกิดพลังขึ้นพอ มันยังสามารถที่จะ ผลักดันความชั่วนั้นออกไป ความโกรธความแค้นสารพัดทุกอย่าง ที่มันอิจฉาริษยาหายไปหมด มันรวมในแห่งเดียวแล้ว อย่างพูดให้ฟังง่ายๆว่า เรากั้นลมหายใจ กั้นลมหายใจสักพักหนึ่ง มันหมดแล้วฟัง เรื่องนั้นมันสงสัยภายนอกมันหมดแล้ว มันยังเหลืออยู่แต่ความรู้สึก คือเรียกว่าอันที่เรียกว่าใจนั่น มันยังอันเดียว อันนั้นเรียกว่าเข้าถึงใจ แต่ว่าอันนั้นเป็นตัวอย่างเฉยๆให้เห็นใจเท่านั้นแหละ แต่มันไม่สามารถจะอยู่ได้นาน ต้องมาฝึกหัด ใจของเรานี้ด้วยวิธีต่างๆนึกพุทโธพุทโธมาอยู่ในลมมาเดียวเอา หรืออานาปานสติ พิจารณาลมหายใจเข้าออกก็เอาแต่ว่าให้เอาอันเดียวจะเอาอันใดก็เอา จนกระทั่งมันรวมลงมาได้ เข้าถึง จุด คือตัวใจอันนั้น จะอยู่ได้นาน บางทีเราอยู่ได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ มันจะไม่คิดนึกสงสัยอะไรต่างๆมีแต่ความรู้สึกเฉยๆความรู้สึกอันนั้นแหละจะเป็นเหตุ ให้แผ่เมตตาได้กว้างขวาง ไม่จะคิดอะไรต่างๆก็ได้กว้างขวาง แต่คิดแล้วมันก็ ไม่ส่งออกไป มันกลับเข้ามาหาตัวเดิม ถ้าหากส่งออกไปแล้ว หมดท่า ไม่มีพลัง พิจารณาแล้วมันกลับเข้ามา อยู่ในที่นี้ ให้ ตัวเดิมมันจับหลักให้มันได้ นั่นแหละยังค่อยมีกำลัง อะไรทั้งหมด ขอให้รวมมันได้ เดี๋ยวนี้เรา ตั้งแต่เกิดจนป่านนี้แหละ ใจของเราไม่เคยรวมสักที มันยังยุ่งยากอยู่ คันรวมได้สักทีหนึ่งแล้ว มันเห็นนะโอ้ความรวมมันเป็นอย่างนี้หรอ จิตมันสงบเป็นอย่างนี้หรอ แล้วยัง เอาความสงบนั้นให้เป็นหลัก จะพิจารณาอะไรอะไรทั้งหมดทั้ง ปวง ความสงบงบอันนั้นเป็นหลัก ไม่ทิ้งความสงบ ก็จะมี กำลังเพียงพอ สามารถที่จะต้านทานต่อสู้ของ กองกิเลสบาปทั้งปวงได้ เนี่ยให้เข้าถึงหลักตรงนั้นนะ เอาทำ
นั่งภาวนา ทำสมาธิกัน คนเรานับแต่เกิดมา ไม่มีการเสียสละสักที ของภายในก็ ของภายในก็เป็นของหนักอยู่แล้ว ยังไม่ พอ ยังต้องไปยึด ของภายนอกอีก พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า พระราหเวปัญจขันธา ขันธ์ห้านี้เป็นของหนักแล พระราหโลจะปุคโล แต่บุคคลก็ยัง ไปแบกเอาเป็นภาระอยู่ ภาราทานังทุกขังโลเก ผู้นำภาระทั้งหลาย เหล่านั้น เป็นทุกข์ในโลก นิคิปิตวาคลุงภารัง อัญญังภารังอนาทิยะ จงพากันทิ้งภาระอันนั้นเสีย ได้แล้ว ไม่ยึดถือเอาภาระอื่นต่อไป จึงจะพ้นจากทุกข์ในโลกนี้ ไม่มีทุกข์อื่นอีกต่อไป ขันธ์ห้าได้แก่รูป หนึ่งเวทนาหนึ่ง สัญญาหนึ่งสังขารหนึ่งสังขารวิญญาณหนึ่ง เรียกว่าขันธ์ห้า หรือเรียกย่อ เรียกว่ารูปกับนาม สิ่งที่เห็นด้วยตาหนัง เรียกว่ารูป สิ่งที่มองไม่เห็น ด้วยตาหนัง มีแต่ความรู้สึก รู้ ในใจเรียกว่านาม โลกอันนี้เรียกว่าขันธโลก คนเกิดขึ้นมา ในโลกนี้ จึงได้ขันธโลก แล้วจะให้ทิ้งอย่างไร ถ้าทิ้งมันก็ ยังอยู่อย่างเดิม รูปทิ้งแล้วเมื่อตายไป มันก็บังเกิด มันก็ยังถือว่ามีรูปอยู่ ส่วนสี่อย่าง มีเวทนาเป็นต้นไม่ต้องพูด ต้องมีอยู่ดีๆนั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปล่อยวาง เพราะรูปเป็นของไม่ใช่ของเรา เราจะไป ยึดไปถือว่าเป็นของของเรา ก็ไม่ใช่อะไร ก็ไม่ ก็ไม่ได้ มันหากเป็นอยู่อย่างนั้น มีหน้าที่เกิด แก่เจ็บตาย มันก็เป็นตามธรรมดาของมัน